คุณผู้ชมคะติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศกันนะคะตอนนี้ทั่วโลกยังคงเฝ้าจับตาสถานการณ์ในอิสราเอลอย่างใกล้ชิดค่ะหลังเกิดเหตุการณ์ลุกฮือของประชาชนเนื่องจากไม่พอใจรัฐบาลและก็ตัวผู้นำที่ดูเหมือนว่าจะเพิกเฉยไม่ทำอะไรเลยนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าไม่มีวิธีไม่มีแนวทางที่จะช่วยเหลือตัวประกันในกาซาเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่คนในอิสราเอลเท่านั้นที่วิจารณ์นะคะ ตอนนี้ล่าสุดผู้นำสหรัฐอย่างโจไบเดนยังออกมาวิจารณ์ว่าผู้นำอิสราเอลเนี่ยไม่พยายามช่วยเหลือตัวประกันท่ามกลางสถานการณ์สงครามที่ยืดเยื้อตอนนี้ใกล้ครบ สิบเอ็ด เดือนแล้วนะคะ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าค่ะ กลุ่มผู้ประท้วงในกรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลจุดไฟตีกลองถือแผ่นแผ่นป้ายข้อความต่างๆนะ เรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือตัวประกันทั้งหมดที่ยังถูกจับตัวอยู่ในกาซาทันที และภาพการประท้วงนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เมืองเดียวนะคะ ถ้าไปดูที่ นครเยรูซาเล็ม ตำรวจอิสราเอลพยายามเข้าสลายการชุมนุมของผู้ประท้วงที่รวมตัวกันเรียกร้องให้เร่งช่วยเหลือตัวประกันเหมือนกันนะคะ จนเกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ประท้วงด้วย และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในระหว่างที่สหภาพแรงงานอิสราเอลเมื่อวานนี้เพิ่งจะประกาศผละงานประท้วงนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อกดดันรัฐบาลอิสราเอลให้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงเพื่อจะปลดปล่อยช่วยเหลือตัวประกันนะคะหลังจากที่กองทัพอิสราเอลก่อนหน้านี้ออกมายืนยันช่วงสุดสัปดาห์ว่าไปพบร่างตัวประกันเสียชีวิตอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินที่เมืองราฟาทางตอนใต้ของกาซาหกคน ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนำมาซึ่งความไม่พอใจ เกิดขึ้นในหมู่ชาวอิสราเอลจำนวนมากนะเพราะว่ามองว่ารัฐบาลแล้วก็ตัวของเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้พยายามลงมือทำอะไรมากพอเพื่อจะช่วยเหลือตัวประกันนะคะ
Now, and then going to Pittsburgh.
เช่นเดียวกับโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐล่าสุดให้สัมภาษณ์กับนัก
And uh, so
ข่าวที่ทำเนียบขาว
checking on what's following up on what's happening in Israel,
บอกว่า เขามองว่าเนทันยาฮูเนี่ยไม่ได้ พยายามหรือว่าทำอะไร
and then uh, headed off to Pittsburgh. Are you planning to present a final hostage deal to the uh, both sides this week?
มากพอที่จะเดินหน้าบรรลุข้อตกลง เพื่อปลดปล่อยตัวประกัน ที่ถูกกลุ่มฮามาสจับตัว เอาไว้ในกา
We're very close to that.
ซา และเปิดเผยด้วยว่าสหรัฐตอนนี้อยู่ในระหว่างการเจรจาร่วมกับคณะตัวแทนของกาตาร์กับอียิปต์เพื่อผลักดันข้อตกลงที่จะปล่อยตัวประกันแล้วก็หยุดยิงในกาซานะคะ
מפלצת.
อีกด้านหนึ่งผู้นำอิสราเอลยืนกรานว่าจะไม่ผ่อนปรนต่อ
ציר הרשע
ข้อเรียกร้องที่ต้องการให้ถอนกำลังทหารอิสราเอลจากบริเวณพื้นที่ฟิลาเดลฟีคอริดอร์หรือว่าแนวกั้นระหว่างกาซากับอียิปต์ซึ่งอยู่ทางตอน
צריך את ציר פילדלפי. ומאותה סיבה, אנחנו חייבים לשלוט בציר פילדלפי. חמאס מתעקש
ใต้ของกาซา
מהסיבה הזאת שלא נהיה שם,
ซึ่งจุดนี้เป็นปัญหา สำคัญ
ומהסיבה הזאת
อย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้อิสราเอลกับกลุ่มฮามาสยังตกลงกันไม่ได้
אני מתעקש.
โดยในอดีตอิสราเอลเคยเป็นผู้ที่ควบคุมเส้นทางต่างๆตามแนวพรมแดนจุดนี้ก่อนที่จะถอนกำลังออกไปแล้วก็ยกให้อียิปต์เข้ามาดูแลจุดนี้แทนเพื่อจะป้องกันไม่ให้มีการลักลอบขนอาวุธเข้าไปในกาซาแต่ว่าตอนนี้ถือว่าอิสราเอลเปลี่ยนจุดยืนที่ว่านี้แล้วนะคะโดยเฉพาะตัวของเนทันยาฮูที่เขามองว่าการคงกำลังทหารของอิสราเอลเอาไว้ในฟิลาเดลฟีคอริดอร์เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้อิสราเอลเนี่ยมั่นคงปลอดภัยจากการโจมตีจากกลุ่มฮามาสได้ค่ะ อีกด้านหนึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษ ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้อังกฤษจะระงับใบอนุญาตส่งออก
This government is not an international court.
อาวุธยุทโธปกรณ์และ
We have not
อุปกรณ์ต่างๆ ทางการทหารให้แก่
and could not arbitrate on whether or not.
อิสราเอลจำนวนสามสิบ จาก สามร้อยห้าสิบ รายการโดยทันที เพราะว่ามีความเสี่ยงที่ยุทโธปกรณ์เหล่านี้อาจจะถูกนำไปใช้ในการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง ในจำนวนรายการที่ถูกระงับจะครอบคลุมไปถึงชิ้นส่วนของเครื่องบินทหารรวมถึงเครื่องบินขับไล่เฮลิคอปเตอร์แล้วก็โดรนด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าการตัดสินใจระงับใบอนุญาตไม่ได้หมายถึงการห้ามการขายอาวุธทั้งหมดให้อิสราเอลแต่ว่าจะเป็นอาวุธในส่วนที่อาจจะนำไปใช้ในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในกาซาเท่านั้น รัฐบาลอังกฤษเนี่ยไม่ได้มอบอาวุธให้อิสราเอลโดยตรงนะคะแต่ว่าเป็นการออกใบอนุญาตให้บริษัทต่างๆขายอาวุธให้อิสราเอลได้ซึ่งปัจจุบันอังกฤษส่งออกอาวุธเพียงไม่ถึงร้อยละหนึ่งของจำนวนอาวุธที่อิสราเอลได้รับนะคะ รัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษเนี่ยยืนยันว่าการระงับใบอนุญาตครั้งนี้จะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของอิสราเอลแต่อย่างใด
อืม
ส่วนสถานการณ์การประท้วงที่เกิดขึ้นในอิสราเอลเวลานี้เมื่อลุกลามหลายวันนานๆเข้าแล้วก็เริ่มมีคนออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆก็มีคนเอาไปเปรียบเทียบกับการประท้วงช่วงปีที่แล้วที่เป็นการประท้วงการพยายามปฏิรูประบบตุลาการของเนทันยาฮูที่คนก็
ครับ
อืม
ออกมาเยอะทั้งประเทศเหมือนกันแล้วหลายคนก็มองว่า ครั้งนี้เนี่ยจะกดดันเนทันยาฮูได้จริงๆหรือเปล่า บางทีอาจจะไม่สำเร็จหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมมติ ยุติสงครามสงครามจบเมื่อไหร่ก็เป็นไปได้ว่าตำแหน่งเก้าอี้ของเนทันยาฮูก็จะหมดอายุลงเมื่อนั้นเหมือนกันดังนั้น
อืม
มองแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ยากที่จะจบลงสวยๆในเร็ววันนี้
อืม
ครับ เพราะว่าจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือ เจ็ด ตุลาคม ก่อนหน้านั้นคนออกมาภาพลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ออกมาประท้วงเนทันยาฮู แล้วก็ต้องการให้ลงจากตำแหน่งด้วยซ้ำนะครับ แต่พอมีเหตุการณ์ เจ็ด ตุลาคมเกิดขึ้นปุ๊บ ก็แน่นอนแหละครับว่าเนทันยาฮูก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ ท่าทีช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะแตกต่างกับล่าสุดที่ บี บี ซี เพิ่งรายงานเลยคุณวินิษฐาเขาบอกว่าเนทันยาฮูออกมาร้องขอความเห็นใจแล้วก็ขอให้ประชาชนชาวอิสราเอล
ค่ะ ใช่
ให้อภัย
อืม
ต่อความผิดพลาด ของกองกำลังของอิสราเอลที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวประกันทั้ง หก คน
อืม
ออกมาจากกาซาได้
อืม
ท่าทีนี้น่าติดตามต่อนะครับว่าแล้วหลังจากนี้เนี่ยจะกลุ่มผู้ชุมนุมที่ออกมาจะมีท่าทีออกมาอย่างไรต่อไปกับท่าทีล่าสุดของเนทันยาฮูด้วยนะ
อืม ครับ
ต้องออกมาขอโทษแล้วเพราะว่าเมื่อวานก็มีการเปิดเผยออกมาว่าในจำนวนตัวประกันที่เสียชีวิตล่าสุดชุดล่าสุดหกคนเนี่ยมีน่าจะสักครึ่งหนึ่งมั้งที่อยู่ในรายชื่อของตัวประกันที่จะได้รับอิสรภาพเป็นชุดแรกหากมีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิง
อ่า ครับ
ดังนั้นถ้าช่วยได้เร็วกว่านี้สักหน่อยหรือว่าผลักดันข้อตกลงหยุดยิงได้เร็วกว่านี้สักหน่อยก็น่าจะมีคนรอดชีวิตอย่างน้อยๆก็สามคนแล้ว
อืม
โอ้แล้วยังไม่พอคือ
อืม
การเสียชีวิตของตัวประกันเนี่ยเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่กองกำลังของอิสราเอลจะเข้าไปถึงด้วย
ใช่
อืม
ก็แสดงได้เห็นชัดเจนนะครับว่าตลอด สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาตัวประกันเนี่ยมีชีวิตรอด จนไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่กองกำลังจะไปถึงเนี่ยถูกสังหาร
ค่ะ
นะครับ มันก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนแล้วก็ทำให้อารมณ์ความรู้สึกของชาวอิสราเอลเนี่ยค่อนข้างโกรธเกรี้ยวอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ
ครับ